แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา เอ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินจ้า มามื้อนี้สาวปลาสิพามากินแกงขี้เหล็กจ้าพี่น้องจ้า แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์งัว <laughs> ใส่หนังงัวจ้าพี่น้องจ้า มา ต้องขอบพระคุณอีย่าเข็มกับอีย่าคองหลายๆจ้า ฝากมาให้กินเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า ป๊าด มา คำแรกแหกหมาน แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มา มา แซ่บ
แม่คะ
จอมป่วนมาแล้ว ค่ะ อะไรคะ
แม่อยากกินของแม่ได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะพี่ๆ FC ก่อน สวัสดีค่ะ กินได้ค่ะลูก กินเลย
ไม่เผ็ดนะ
ลองชิมดูค่ะ ป๊าด ผักขาตัวนี้ อุ้ย แล้วได้หอดห่อข้าวค่ะ ตักอะไรคะ
เช็ดมือให้หน่อย
เนี่ยหนูกินได้หนู อันเนี้ย แต่ว่าต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะ ดอกอันนี้พี่น้อง ดอกอีหยังก็ ดอกจาน ลองเบิ่ง มันกินกับได้อยู่บ่ ป๊าด <coughs> เจ้าคือคายลงหม่องเก่าวะน่ะ <coughs> งามงามอยู่หน้าบ้านพี่น้อง อ่ะ หวาน เผ็ดไหม ไปกินน้ำกับอาไป
ไม่ กินน้ำกับพ่อ
ได้ค่ะ ขึ้นไปกินกับพ่อๆ เลยนะ บอกอาเปิดประตูให้นะคะ เผ็ดละตัวเรา มันกินได้บ่เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดเมนูกินหยังกิน บอกแหน่ มันคืองามแท้ อยู่หน้าบ้าน อุ้ย ต้นน้อยๆ ก็อยากเป็นดอกนำเขา งามงามพี่น้อง แซ่บ หอมหนัง เบิ่งติล่ะพี่น้อง หนังแน่นๆ เลย โอ้ย แกงขี้เหล็กอยากให้แซ่บต้องใส่หนังหลายๆ หอม ป๊าด อีหยังคือแกงผักขี้เหล็กแซ่บนะ จักหม่องหรอกเพิ่น แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่แม่นตั้งเนาะ เอ้า สุดยอด แซ่บ ป๊าด แซ่บ พออยากมุดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ต้องขอบพระคุณอีย่าเข็มกับอีย่าคองหลายๆ จ้ะ อีย่าเฒ่าเนาะจ้ะ เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้ะ ฝากกดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า